กลุ่มนี้ตอเล็กนะคะ คัดไว้ยี่สิบสี่ต้นนะกลุ่มนี้นะ ใส่ตู้ไปรษณีย์ได้อยู่ยี่สิบสี่ต้นนะ เหมาตู้นะใครอยากได้นะชุดนี้ยี่สิบสี่ต้น ตอดำเบิดสุต้นค่ะพี่น้องอันนี้ยังบ่ถึงน้ำเนาะ ยังบ่ทันได้หดน้ำนะยังไม่รดน้ำนะคะ ถ้าโดนน้ำนี่ตอจะดำปื๊ดเลยนะเนี่ยติดหมดแล้วนะคะนี่นะกลุ่มนี้นะ ติดหมดแล้วนะพร้อมส่งนะคะเราขายไม้สดในราคาพร้อมส่งนะ ถ้าใครจะเหมานะถ้าใครอยากได้นะ กลุ่มนี้เราเหมาให้เจ็ดพันนะ เจ็ดพันนะคะ ต้นละไม่ถึงสามร้อยนะ เจ็ดพันนะคะราคารวมส่งนะคะเราไม่คัดต้นให้นะ นี่คือราคาเหมานะคะถ้าเราคัดต้นให้เราก็จะขายต้นละหกร้อยนะคะ นี่นะมันเป็นไม้งอที่เราคัดมานะคะ เป็นไม้ที่เราคัดมานะคะไม้ชุดนี้คือเราคัดมาเราก็ซื้อมาในราคาที่แพงนะคะ คือให้เขาขุดมาให้นะคะเราก็ไปคัดต้นมานะคะ ไม้มันจะมีราคาสูงนะคะถ้าไม้คัดนะ ไม้คัดไม้เลือกนะคะ เราจะคัดตอที่มันสมบูรณ์นะที่ว่าที่คิดว่ามันติดแล้วนะคะ นี่ ถ้าเรายกรีวิวเราจะยกรีวิวตัวละห้าร้อยหกร้อยนะคะ ราคาพร้อมส่งประมาณนั้นนะคะ แต่อันนี้เราคัดมานะคะ เราคัดมาแต่เราจะขายรวมนะคะเราก็ต้องเอากำไร <laughs> ขายรวมนะคะนี่คัดมายี่สิบสี่ต้นนะคะ เจ็ดพันนะ คัดมายี่สิบสี่ต้นเจ็ดพันนะคะ ก็จะมีตอเล็กนะคะตอ ใหญ่ความกว้างของตุ้มก็ยี่สิบเซน ประมาณนั้นค่ะยี่สิบ ยี่สิบห้าเซนนะคะ นี่ ยี่สิบสี่ต้นยี่สิบสี่ตอนะคะความกว้างของตุ้มยี่สิบเซนยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนนะคะ กลุ่มนี้นะ กลุ่มนี้นะคะ ยี่สิบสี่ต้นนะคะ คลิปนี้ไม่ยาวนะคะเพราะไม้รวมนะคะเราก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เป็นต้นเป็นตอดูนะคะ ไม้รวมแต่ว่าเป็นไม้ที่เราคัดมานะคะคัดตอมานะคะ คือไม้พวกนี้ตอจะสมบูรณ์นะคะ ตอจะสวยสวยทุกต้นทุกตอนะคะนี่ให้ดูแบบแผนกล้องช้าๆให้ดูนะคะ เพราะมันไม่สามารถยกถ่ายได้ทีละต้นไม้มันเยอะนะคะ เออถ้าเรารีวิวเราก็จะรีวิวทีละต้นสองต้นนะคะทีละสองต้นนะ ปวดหลัง แต่ถ้าคิดว่ามันเยอะถ้าอยากจะแบ่งนะ ถ้าอยากจะแบ่งก็รอรีวิวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะคัดแบ่ง แบ่งแต่อันนี้มันใส่ตู้ไปรษณีย์ได้หนึ่งตู้เลยนะคะ เพราะไปถ้าเหมาตู้มันก็ ใส่ได้สองชั้นนะคะ คือมันยัดได้เดี๋ยว เหมาตู้เราก็จะจ้างคนยกไปให้ไปใส่ตู้ให้นะคะ เหมาตู้ไปรษณีย์นะคะ ทำไมไม่เอาใครมาช่วยไม่อยากเอาค่ะ เอามาช่วยก็ เราก็จะไปเป็นภาระเขาเนาะ <laughs> เอา เจ็ดพันนะคะนี่ยี่สิบสี่ต้นนะรวมส่งนะคะเจ็ดพันนี่คือเราเหมาตู้ไปรษณีย์ให้นะคะส่งทั่วไทยนะ ส่งทั่วไทยนะคะ ส่งเมืองนอกพวกเจ้าก็เอาไปทำกันเองนะ อืม พอกันไหมคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ไปละไปละ